เผาวอดโกดังสินค้าออนไลน์ที่สมุทรสาครเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเสียหายมากมาย ทั้งในเรื่องของสินค้าและอาคารทำให้เกิดความกลัวว่าจะมีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินในเขตใกล้เคียง จึงเกิดความต้องการที่จะควบคุมเพลิงอย่างรวดเร็ว เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 16 พฤศจิกายน พนักงานที่รับผิดชอบในการดูแลความปลอดภัยของเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุเกี่ยวกับการเผาวอดโกดังสินค้าของบริษัทยูเมโลจิสติกส์จำกัด ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ต.บ้านเกาะอเมือง จังหวัดสมุทรสาครทันทีที่ได้รับข้อความแจ้งเหตุทีมงานที่รับผิดชอบในการดำเนินการควบคุมเพลิงและป้องกันอันตรายได้รีบเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุ พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ เช่นตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดสมุทรสาคร และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลต่างๆซึ่ง นางงอรวมกว่า 20 คนทุกคนรีบเข้ามาช่วยเหลือและควบคุมเพลิง โกดังสินค้าที่เกิดเหตุไม่อยู่บนเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่เศษ ซึ่งภายในมีอุปกรณ์และสินค้าหลายอย่างทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อทอดไร้น้ำมันพัดลมแอร์โซฟาและตู้เตียง ซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้ามาเพื่อจำหน่ายทางออนไลน์ทั้งนี้โกดังมีทั้งหมด 3 ชั้น ซึ่งชั้นบนเป็นที่พักของคนงานและชั้นที่เหลือใช้เก็บสินค้า ซึ่งในวันนั้นมีพนักงานมาทำงานประมาณ 10 คนแต่ทุกคนได้ออกมาครบหมดแล้วก่อนเกิดเหตุโชคดีที่ไม่มีใครติดอยู่ในโกดังเมื่อเกิดเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่ต้องการทุกคนรีบเข้ามาช่วยเหลือ โดยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดได้โชคดีที่ไม่มีการลุกไหม้ไปยังพื้นที่ข้างเคียง ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่นๆ ซึ่งเป็นความกลัวของทุกคนในพื้นที่ นางสาวสุพิชชาเลิศคอนสารผู้จัดการของบริษัทได้บอกว่าสาเหตุที่ไม่ทราบ จึงต้องรอตรวจสอบ และสอบถามพนักงานที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว และจะเชิญเจ้าของโรงงาน พร้อมพนักงานที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติม พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน สมุทรสาคร มาตรวจสอบอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุแท้จริงของการไฟไหม้นี้ มูลค่าความเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้แต่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความกลัวและความเสียหายให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นความเสียหายที่มหาศาลและทำให้เกิดความเสียใจให้กับผู้ที่เสียหาย ข่าวที่เกี่ยวข้อง เพิ่มลิงก์ข่าวที่เกี่ยวข้องที่นี่ เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่าความสำคัญของการควบคุมเพลิง และป้องกันอันตรายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ และกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่นๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในเวลาใดๆ ทำให้เราเห็นว่าความสำคัญของการป้องกันและควบคุมเพลิงเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ และดูแลอย่างมีความรับผิดชอบ